สวัสดีค่ะ พบกันกับผึ้งเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ผึ้งก็มีสูตรดีสูตรเด็ดอีกสูตรหนึ่งมาให้ทุกคนได้ลองเอาไปทำกันนะคะ เพื่อผิวหน้าเราจะได้สวยได้เนียนได้นุ่มนะคะ โอเคค่ะ มีอยู่แค่สองอย่างเท่านั้นค่ะ มะเขือเทศและก็ออย ออยนี่จะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะเอ่อส่วนมะเขือเทศเนี่ยเวลาเราเอามาร์กหน้านะเอ่อเขาจะมีวิตามินซีทำให้หน้าสวยเนียนนุ่มนะ และก็ยังช่วยลดความมันบนใบหน้าด้วยนะคะอืมสูตรนี้ ส่วนออยทุกคนก็จะรู้ดีอยู่แล้วว่าออยเนี่ยมันเพิ่มความชุ่มชื้น มันจะไม่ทำให้ผิวแห้งหยาบกร้านเนาะ เอาง่ายๆเอาสองตัวเนี้ยมาผสมกันนะ เอ่อ ง่ายๆค่ะ เดี๋ยวผึ้งมีวิธีทำให้ทุกคนดูนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปทำกันเลย ค่ะ ขั้นตอนแรกผึ้งก็จะ เทออยลงไปก่อนนะ ผึ้งจะใช้ออยประมาณสองช้อนชานะคะ สองช้อนชาค่ะ และจากนั้นผึ้งก็จะใช้มะเขือเทศหนึ่งลูกนะคะ ผึ้งจะคลึง คลึงแล้วก็เนี่ยทำการกด ให้เขาออกเละๆหน่อยนะ เพื่อ ผึ้งจะใช้แต่น้ำค่ะ ผึ้งจะใช้แต่น้ำนะ ผึ้งไม่ใช้เนื้อค่ะรอบนี้ ผึ้งจะผ่าออกเป็นสองซีกอย่างนี้นะ ผึ้งใช้แต่น้ำมันนะคะ เนื้อไม่ใช้นะคะ บีบน้ำมันออกให้หมดเลยค่ะ บีบน้ำออกให้หมดเลยนะ โอเคค่ะ ผึ้งบีบจนเกลี้ยงแล้วนะ ผึ้งก็ว่าเกลี้ยงอะ่ะ จากนั้นก็ทำการคนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ เพราะตัวออยนี่เขาก็จะ มีความมันนะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ ตีไปแรงๆ จากนั้นก็ มา ทาบนหน้าเราเลยนะคะ ก็ทาให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ ผึ้งก็จะทำการทาไปนวดไปนะคะ และผึ้งก็จะทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะและเมื่อเราจะล้าง ผึ้งอยากจะแนะนำทุกคนให้ล้างด้วยสบู่เหลวหรือโฟมก็ได้นะคะ ถ้าล้างด้วยน้ำเปล่าเนี่ย ผึ้งมีความรู้สึกว่า หลังจากที่ล้างแล้วมันมันยังเหนียวเหนียวของตัวออยอยู่นะคะ ผึ้งจึงแนะนำให้ล้างด้วยสบู่เหลวหรือโฟมนะคะ เป็นไงคะ ง่ายเนาะวิธีทำง่ายๆเองค่ะ และผึ้งอยากจะบอกว่าผึ้งอะล้างหน้าเสร็จแล้ว ล้างหน้าเสร็จแล้วก็เหมือนเดิม ผึ้งก็ไม่รู้นะว่าผึ้งจะต้องพูดคำนี้เพื่ออะไรนะ เขียนคิ้ว ปัดขนตา ทาลิป แค่นั้นจริงๆค่ะ แค่นั้น ผึ้งไม่อยากจะมาแบบว่าโกหกอะผึ้งถึงได้พูดอยู่บ่อยๆ ตะกี้นี้ผึ้งล้างหน้าเสร็จแล้ว ผึ้งก็แต่งตัวแล้วก็ทำคลิปเลยนะ แต่จริงๆแล้วผึ้งก็ได้ทำเอ่อช่วงที่ผึ้งไม่ได้ลงคลิปนะ ผึ้งก็ทำลองทำดูว่าเอ่อมันมันได้ผลแค่ไหน ผึ้งก็ลองทำนะ โอเคมันเข้าท่าไว้ ผึ้งก็เลยเอาทำมาเป็นคลิป แล้วเนี่ยผึ้งล้างหน้าเสร็จ ผึ้งก็มาโชว์หน้าให้ทุกคนเห็น เนาะ เหมือนเดิมค่ะเนี่ย อืม เนี่ย ผึ้งกล้าพูดนะ ว่าผึ้งล้างหน้าเสร็จแล้ว ผึ้งก็ยังไม่ได้ลงอะไรเลย ไม่ได้ลงอะไรเลยนะคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่า ตัวหน้านะ ตัวผิวหน้านะ ไม่ได้ลงอะไรเลย ผึ้งอยากจะบอกว่า การที่เราดูแลผิวพรรณของเราเนี่ย อย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ได้ มาร์กหน้าตัวไหน พอกหน้าตัวไหนก็ได้นะคะ ที่เอ่อผึ้งนำมารีวิวอ่ะ ให้ทุกคนเห็นเนี่ย ผึ้งทำจริง ทดลองจริง แล้วก็เห็นผลจริง วันเวลามันจะสะสมความ ความใสขึ้นมาเองค่ะ จริงๆค่ะ สูตรแต่ละสูตรที่ผึ้งนำมาเนี่ยมันมันมันเจ๋งนะ ผึ้งเอ่อไปค้นคว้ามา สรรหามาหรือคิดเองด้วยนะ บางครั้งคิดเองนะ จับนู่นจับนี่มาผสมกัน โอเคค่ะ เนี่ย แล้วผึ้งก็อยากจะบอกว่าเอ่อพอผึ้งล้างหน้ามานะ มันก็โอเคนะ หน้ามันนุ่มนะ หน้ามันนุ่ม มันไม่ได้ว่าล้างปุ๊บหน้ามันใสปั๊บ มันไม่ใช่ขนาดนั้นนะคะ มันจะดูดี จากตะกี้ก่อนล้างอะ ว่าเอ๋ยโอเค มันใช้ได้ไว้สูตรนี้ อ่านะ อ่าไม่เชื่อ เดี๋ยวผึ้ง ทาอะไรให้ดู ขายก็ขายรีโวค่ะ ผึ้งอยากจะบอกว่า เอ่อผึ้งล้างหน้าเสร็จตะกี้นี้ใช่ไหม แล้วผึ้งก็มาลงคิ้วลงตาลงปากนะ แต่ตัวหน้าผึ้ง ผึ้งยังไม่ได้ลงอะไรนะ อ่าฮะลงรีโวซะเลย เนี่ยผึ้งล้างหน้ามาจริงๆ ล้างหน้ามาหมาดๆเลยค่ะ อืม เนี่ย อืม อ่าฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ รีโว รีโวค่ะ เอ่อ ตอนนี้แพ็กเกจใหม่ก็ออกมาแล้วใน เอ่อ กระปุกร้อยกรัมนะ เพิ่งกล้าพูดนะ รีโวใช้ดีมากๆเลยค่ะ เนี่ย จริงๆค่ะ เพิ่งล้างหน้ามา ผึ้งก็ยังไม่ได้ลงอะไร ผึ้งถึงเอารีโวตัวนี้ลงได้ อืม เนี่ยเห็นไหม ฝากไว้ด้วยนะคะรีโวนะคะ ช่วยยกกระชับผิวหน้า ช่วยลดริ้วรอย และก็ยังลดการเกิดสิวได้ด้วยนะ และก็ทาตรงไหนตึงตรงนั้นจริงๆค่ะ สนใจยังไงก็ผ่านผึ้งได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่ได้มีอะไรมากมาย มันเป็นสูตรง่ายๆนะคะ ออยกับมะเขือเทศทำให้หน้านุ่มหน้าใส และก็ยังช่วยลดความมันบนใบหน้าได้ดีด้วยนะคะ ยังไงก็ลองไปทำกันนะคะ สิ่งดีๆ ผึ้งนำมาให้ทุกคนเสมอค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ